ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ
สวัสดีทุกคนวันนี้ลุงเหิมป้าเทา Channel มาทำงานแต่เช้าเลยค่ะ ตอนนี้ตีห้าครึ่งนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นลิฟต์ลิฟต์ส่งของนะคะ มันจะมีชั้นใต้ดิน บี หนึ่ง ถึง บี สาม ก็จะมีถ้าขน อ่าพวกวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็จะมาลิฟต์โซนนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่ถ้าเป็นลิฟต์คนไข้ก็จะอีกที่หนึ่งนะคะ นี่ถึงแล้วชั้นหก อ่ะลิฟต์เปิด ออกมา ออกมาก็จะเป็นโซน ทางเข้านี่ค่ะ นี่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  อันนี้จะเป็นลิฟต์คนไข้ จะสวยงามนิดนึง แต่ถ้าลิฟต์ส่งของก็จะ จะไม่ค่อยไอ้นั่นขูดขูดขีดเนาะ โดนลากโดนอะไรถลอกปอกเปิก นี่ค่ะ มาก็เดี๋ยวป้าเทามาก็จะ สแกนหน้านะคะทุกคน สแกนหน้าเข้า สแกนหน้าเข้าเสร็จ แต่เวลา ถึงประมาณ ใกล้สิ้นเดือนเหมือนใกล้สิ้นเดือนแล้วเราก็นี่นี่น้องเขาสแกนหน้าแล้ว ใกล้สิ้นเดือนก็เราก็จะไปเช็คอยู่ในระบบอะค่ะ ในระบบมันจะมีชื่อของพนักงานแต่ละคนว่า เราสแกนหน้าเข้าเวรครบไหมอะไรเงี้ยเราจะเช็ค ถ้าสมมติว่าเราสแกนหน้าแล้วแล้วอ่าระบบมันไม่ดูดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็จะ อ่า เขียน ส่งไปในระบบอะค่ะ ให้หัวหน้าเซ็นว่า เออเนี่ยสแกนแล้วไม่ติดอย่างเงี้ยค่ะ เข้างานสายเข้างานอะไรเงี้ย
ผ่านค่ะ
นี่ค่ะก็เท่าสแกนไปแล้ว นี่ค่ะทุกคน บรรยากาศเนี่ยมาแล้ว ตอนนี้ป้าเทาจะเข้าห้อง เข้าห้องก็จะมีสแกน อ่ะ สแกนประตู มันจะเป็นเซฟของแต่ละแผนกอะค่ะ แต่ละแผนกเขาก็จะ เขาก็จะ จะจำกัดว่าใครเข้าแผนกไหนได้อะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้มาประมาณตีห้าครึ่งนะคะ ตีห้าครึ่ง เนี่ยพามาทำงาน วันนี้ฝนไม่ตกตอนเช้า คุยแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย